ตายแน่เลย
ตอนที่ผมกับอาจารย์ไปถึงที่นั่น ทุกอย่างก็สายเกินแก้ไปซะแล้ว แต่ว่าที่ทำให้ผมไม่อยากจะเชื่อก็คือหลิงพูดคำพูดบางอย่างออกมา ไม่รู้สิหวาดเสียวมันโดดลงไปทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยดูสิ
สยองน่าดูเลยไปเถอะ
ของไม่สวยเลยไปเหอะอย่าดูเลย
ฮะ เออเออฮะ
ฉันผลักเขาลงมาเองอะ
ฮะเออฮะ
เออ
เออจริงเหรอเนี่ย
หลิงไม่ได้ผลักเขานะ
เอา
ไม่ได้ผลักเขาจริงๆฉันรับรองได้
ซาจือ ซาจือ
ฉันโดดลงมาเองไม่เกี่ยวกับหลิงฉันยืนดูอยู่นี่ตลอดทุกคนเชื่อฉันสิทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ ทุกคนเชื่อฉันได้ไหมฉันเฝ้าดูอยู่นี่จริงๆฉันโดดลงมาเองนะ
เซินโดดตึกตายแน่นอน เป็นความจริงที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ได้ตรวจสอบหลักฐานแวดล้อมทุกอย่างแล้ว แต่ไม่มีหลักฐานชิ้นไหน ยืนยันได้ว่าหลิงเป็นคนผลักน้องชายลงไปจริงๆ แต่ว่า หลังจากนั้นแล้ว ทุกคนย่อมเกิดความสงสัย ต่อการตายของเซิน แต่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เซินจะคิดสั้นเพราะซาจือ เพราะว่า เขาเป็นคนตรงไปตรงมาและมีความอดทนสูง เกลียดชังพฤติกรรมนอกคอกและการใช้กำลังมาก ที่สำคัญก็คือ พวกเขาเป็นพี่น้องที่ไม่สามารถจะแยกจากกันได้ มีความผูกพันและอาศัยกันและกัน ต่างพยายามปกป้องอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเต็มที่เพราะกลัวจะสูญเสียพี่น้องไปจึงเป็นไปไม่ได้เลย ผมไม่เชื่อเด็ดขาดหลิงไม่มีทางจะฆ่าเซินได้แน่และเซินไม่ใช่คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างนั้น ที่ผมมาหาหลิงคราวนี้ จริงๆแล้วก็คือ ผมอยากจะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วทำไมเซินถึงเลือกทางเดินแบบนี้ ส่วนหลิงเนี่ย ทำไมถึงพูดแบบนั้นออกมา ข้อเท็จจริงมันคืออะไร
เรากลับมาแล้วจ้า เราสองคนกลับมาพร้อมกัน ขอบใจมาก วันนี้ฉันเที่ยวสนุกจริงๆ ดีที่เราได้อยู่ต่อนะ เราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
อืม ไม่รู้สิ ฉันไม่มีเวลาว่างมากนักเหรอและขี้เกียจพาเธอเที่ยวด้วย
อ๋อ จริงสิ สร้อยเส้นนี้ ขอบใจนะ วันนี้เราได้เจอกันอีกครั้ง ช่วยใส่ให้หน่อยได้ไหม ไม่ค่อยเกี่ยวก็ได้ ยิ่งรีบจะยิ่งเกี่ยวไม่เข้านะ เธอรีบร้อนจะกลับให้ได้ เพราะมีเขารออยู่ใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าเธอกับเขาคงไม่ได้ลงเอยสมหวังกันหรอก เพราะเขาไม่ได้ชอบเธอจริงๆ ฉันแค่มองดูเขาหน่อยเดียว เขาก็ยอมให้เธอมาส่งฉันง่ายๆ ถ้าตอนนี้เป็นฉันแล้วก็ ฆ่าให้ตายก็ไม่ยอมเด็ดขาด ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง ฉันก็ไม่ให้ผู้หญิงอื่นมาเข้าใกล้เธอ หรือต่อให้ใครมาตำหนิฉัน บอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญที่สุด ฉันก็ไม่ยอมพรากจากคนที่รัก ขอบใจมากนะ ลิง เธอเป็นของฉัน Good night.
หลิง ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ ฉันเป็นผู้หญิงที่โง่นะ ที่ได้แต่รอเธอ ตาเย่ ทำไมมานี่ล่ะ
เพราะมันดึกมากแล้ว ฉันอดห่วงเธอไม่ได้ ก็เลยมาดูว่ายังอยู่นี่หรือเปล่า ไม่นึกว่าเธอยังอยู่จริงๆ
หลิงบอกให้รอเขาอยู่ที่นี่ ฉันเลย ฉันเป็นคนโง่ ไม่รู้จักการพลิกแพลงสักนิด ได้แต่ทนรออย่างเดียว ทุกครั้งที่จะไป ก็อดคิดไม่ได้ว่าเดี๋ยวสักพักก็คงมา เขากลับไปหาแฟนเก่าของเขา ความจริงฉันน่าจะกลับบ้านซะ จริงไหม หลิง อย่าเข้าใจผิดนะฉันกับต้าเย่แค่
นายจะเอายังไงกันแน่ เห็นแฟนเก่ากลับมาก็เริ่มโลเลแล้วใช่ไหม นายฟังให้ดีนะ ฉันไม่คิดจะรางมือจากฉีหลัวจริงๆหรอก ให้คู่แข่งเป็นนายก็เถอะ ฉันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถ้านายไม่ถนอมน้ำใจเธอให้ดี ฉันจะแย่งฉีหลัวกลับคืนมาให้ได้เลย เพื่อนๆยังอยู่ในงานเลี้ยง ถ้าอยากไปแจมก็เชิญ
ลิง คุณรู้ว่าตาเหย่ไม่มีเจตนาอื่นใช่ไหม เขาแค่ห่วงว่าฉันอยู่ที่นี่คนเดียว ก็เลยมาดูเท่านั้นน่ะ
ผมรู้ เขาแกล้งประชดผมไปอย่างนั้นเองอ่ะไม่เป็นไรมากหรอก เขาไม่ใช่คนที่จะแย่งแฟนของเพื่อนได้ เขานั้นไม่เหมือนผม ซาจือไม่ใช่อดีตแฟนของผมหรอก ที่เธอคบอยู่คือเส้นต่างหาก ไม่ใช่ผม แต่ถึงพวกเขาจะคบกัน แต่กลับไม่เคยจับมือถือแขนสักครั้ง <laughs> คงจะเป็น puppy love แบบเด็กๆก็ได้มั้ง นิสัยเส้นน่ะเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ถือแต่หลักการความถูกต้อง ชอบอ้างทฤษฎีแผลงๆบอกว่ามันคือหลักสัจธรรม เลยทำให้ซาจืออึดอัด ชอบหาว่าเส้นเนี่ย ไม่เคยหอมแก้มเธอเลย ผมเลยแย่งซาจือมาซะเอง ซาจือคงไม่คิดว่าแตกต่างมั้ง เพราะเสียงเหมือนกัน หน้าตาก็เหมือนกัน สำหรับเธอแล้ว ผมคงไม่ต่างจากเส้นสักนิดเดียว แต่ผมไม่ชอบถือกฎเกณฑ์อะไรมาก เรื่องบางอย่างเนี่ย ผมเหมือนสัตว์ป่าเลยล่ะ
คุณไม่ใช่คนอย่างนั้น คุณคงชอบซาจือมากกว่า ต่อให้คู่แข่งคือเซินก็ตาม คุณก็หักห้ามความรู้สึกที่แท้จริงไม่ได้ ขนาดกับต้าเย่คุณยังคิดช่วยเขา แล้วสาอะไรกับน้องชายล่ะ คุณอยากถอนตัวจากเกมนี้ แต่ไม่สามารถบังคับตัวเอง ไม่ให้ไปชอบซาจือได้ ใช่หรือเปล่า
คุณนี่ประสาทพอๆกับเส้นเลยนะ ไปเถอะ กลับบ้านดีกว่า
หลิง ฉันไปเอากระเป๋าก่อนนะ
เธอต้องเช็คให้ดีว่าหลิงกับยายนั่นเลิกกันจริงหรือเปล่า
อืม เขาบอกว่าอย่างนั้นนี่
อะไรคือบอกว่าอย่างนั้น เธอต้อง make sure นะ อย่าให้พวกเขามีโอกาสถ่านไฟเก่าคุก็มันเป็นหน้าที่ของการเป็นแฟนเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเธอชอบหลิงจริงแล้วก็ อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไป เข้าใจไหม
ต้องทำอย่างนั้นจริงๆนะเหรอ
เธอพูดอะไรน่ะ
ฉันคิดว่า ถ้าหลิงจะไปจริงๆ ต่อให้เราร้องไห้ยังไง ขอร้องขนาดไหน สำหรับเขาก็คือป่วยการเปล่าๆ แล้วเราจะคิดมากไปทำไมล่ะ ชิงเหมย จะไปไหนเนี่ย
คุณไม่ได้เรียนที่นี่นี่
เออคงไม่ใช่ผู้หญิงที่ทุ่มเงินเพื่อเหมาเวลาของอหลิงไปหรอกนะใช่หรือเปล่าอะ
นั่นสิ แล้วคุณเรียนที่ไหนอะ
นั่นสิ
ฉันอยู่มหาลัยฉางซินค่ะ
มาแล้วช้างซีนเหรอ
มหาลัยช้างซินเหรอ
ชิงเหมย ชิงเหมย อย่าไปยุ่งกับเขานะ
ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ชิงเหมย
ใครให้เธอมาที่นี่
ชิงเหมย
ไป
ฉันแค่มาหาหลิงเท่านั้นไม่ได้หรือไงอะ
อย่ายุ่งดีกว่า
นี่ดีกว่า
ฮะ
ฟังให้ดีนะ
ไปไม่เอา
เธอเคยเป็นอะไรกับหลิงก็ช่าง
เรื่องของเขาแล้วนะ
เรื่องแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้แฟนเขาคือฉีหลัวเธออย่าคิดเป็นมือที่สามนะไม่งั้นคือหน้าด้าน
ชิงเหมย
ฉันแค่มาเยี่ยมเพื่อนเก่าสมัยเรียนม.ปลาย ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วย
น้อย
ชิงเหมย
เห็นคุณร้อนอกร้อนใจขนาดนี้ ดูท่าหลิงกับแฟน คงไม่ได้รักกันสักเท่าไหร่หรอกมั้ง
ปากเสียเดี๋ยวไม่ตบี่ซะนี่
น อย่าทำแบบนี้ได้ไหมนี่ชิงเหมยพอทีนะอย่ามีเรื่องเลยนะใจเย็นใจเย็นก่อนนะ
นี่ อย่ามาห้ามนะ นี่ปล่อยฉันไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนเอง
ไม่เอา
ว้าวกำไลข้อมือสวยจังเลยให้ฉันได้มะ
ไม่ได้หรอกเป็นเครื่องรางของฉันน่ะให้ใครไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นของสำคัญให้เธอไม่ได้จริงๆนะ
มันเก๋ดีออกงั้นยืมใส่ก็ได้
ไม่ได้ฉันจะไม่ยอมถอดจากข้อมือเด็ดขาดอย่าหวังเลย
พอทีนะเชื่อฉันเถอะ
อย่าห้ามนะ
เธอมีไอ้นี่ได้ยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ของของเธอนี่เอามาถอดออกมาเดี๋ยวนี้นะมันเป็นของหลิงนะ
ปล่อยมือก่อนขอฉัน
ปล่อย
เอาออกมา
อย่าถอดนะ
เอามานะ
ปล่อยอย่ายุ่งกับของของฉัน ขอโทษค่ะ
ซาจือ เป็นไรมะ
เจ็บมากเลย
มาลุกขึ้นเถอะ
ฉันเจ็บขาไปหมดเนี่ย พวกเขารังแกฉัน
ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจผลักคุณ
เธอเจตนาชัดๆเธอจงใจใกล้ฉันเจ็บตัวเพราะไม่ชอบหน้าฉันยังใกล้เธอเป็นคนดีต่อหน้าหลิงอีก ฉันเกลียดเธอเกลียดคนประเภทนี้ที่สุดเลย
นี่บ้าพอหรือยังเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่ถลอกนิดหน่อยเอง ทายาเรียบร้อยแล้ว ขอโทษชีรัวเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
ไปได้แล้ว ทีหลังจะมาที่นี่อีกนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ เรื่องบางอย่างมันผ่านไปแล้ว เพื่อให้ดีต่อทุกฝ่าย วันนี้ถือว่าเราเจอกันครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน ไปเถอะ
ลิง
อย่าสนใจเขาเลย กลับบ้านไปเสียไป ไป ฮะ
ลิง
เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมทำแบบนี้
นอกจากตายแล้วฉันไม่มีทางอื่นจะให้เลือกอีก เพราะสั้นตายไปแล้ว ถ้าฉันเสียเธอไปอีกคนแล้วก็ ฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ ฉันไม่อยากอยู่ต่ออีกแล้ว ลิง ตอนนี้ฉันหมดสิ้นทุกอย่างแล้วนะ
ไปแล้วมากหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับแค่ตกใจนิดหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าผมหมายถึงมือของคุณนะครับ
เออ
ขอโทษด้วยนะ คุณคงคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจใช่ไหม หรือคุณคิดว่า ฉันเป็นคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้อง จู่ๆโผล่มาหาเขาก็ได้ คุณคงไม่รู้หรอกว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันใช้ชีวิตมายังไง ฉันอยู่กับการรอคอย รอแล้วรออีก รอวันที่ จะได้พบกับเฉินหลิงอีกครั้งตามที่หวัง รอว่าสักวันหนึ่ง จะได้คืนดีกับเขาใหม่ ก่อนที่คุณจะได้รู้จักกับหลิง ฉันเฝ้ารอเขาทุกวันทุกคืน ถ้าไม่เพราะเส้นตายไป ฉันกับหลิงคงไม่มีวันแยกจากกัน ฉันขอร้องล่ะ ได้โปรดคืนเขาให้ฉันได้ไหม คุณอย่าเอาเขาไปเลยนะได้หรือเปล่า
ซือจืออย่าทำแบบนี้สิ ฉันไม่ได้ผูกมัดหลิงไว้กับตัวเอง เพียงแต่ชอบเขาเป็นพิเศษ ก็เลยคบหาดูใจกัน ฉันคิดว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาการคืนหรือไม่คืนนะ เพราะว่าฉันไม่ได้จำกัดเสรีภาพของเขา
งั้นฉันชอบเขาต่อได้ไหม ยังพบเขาได้เหมือนเดิม โดยเธอไม่ห้ามใช่หรือเปล่า
เขา เขามีสิทธิ์เลือกด้วยตัวเองเนอะนะ
ฉันนึกออกแล้วล่ะ ฉันเคยรู้สึกคุณเหมือนคนคนหนึ่ง ตอนนี้นึกออกจนได้ว่าเหมือนใคร คุณคล้ายกับเซินมาก เซินก็เคยพูดกับฉันแบบนี้ ตอนฉันบอกเขาว่าฉันชอบหลิงมากกว่า เขาบอกว่าจะยกโทษให้ฉัน แต่สุดท้ายกลับตายไป คุณคงไม่แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ใช่ไหม ฉันขอร้องคุณอย่าทำฉันนะ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด ได้โปรดเถอะ ไม่งั้นหลิงจะหนีเตลิดเปิดเปิงไปอีก เขาจะปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว
คุณเฉินคะ คุณเฉินหลิง นี่คือผลการตรวจของคุณนำไปส่งที่เคาน์เตอร์ และแผลมีการเย็บ ห้ามทานอาหารประเภทร้อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แทบไม่อยากเชื่อสายตาเลย มีการเดินไปให้รถชนเพราะผู้ชายไม่สนใจตัวเอง สงสัยยายน่าจะเป็นโรคจิต คนที่น่ากลัวแบบนี้